ตลอดข่าวเช้านี้พาไปทานอะไรอร่อยอร่อยกัน
ครับ
พาไปเดินตลาดนะคะเดี๋ยวเราไปปักหมุดกันเลยค่ะที่จังหวัดสงขลาค่ะพาไปตลาดปลอดสารพิษอีกหนึ่งแห่งในจังหวัดส้
โอ
งขลานะคุณผู้ชมค่ะมีอาหารพื้นบ้านขายมากมายเลยแต่ว่าไฮไลท์สำคัญมันอยู่ที่ร้านนี้ร้านลอดช่องกะลาค่ะร้านนี้เขามีวิธีการสาธิตการทำลอดช่องให้ดูแบบสดๆกันด้วยนะคะติดตามบรรยากาศได้เลยกับคุณอุบลรัตน์นวลเนียมผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดสงขลาค่ะ
วันนี้ฝนพาคุณผู้ชมมาเดินหลาดสยามนะคะ ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งตลาดแห่งนี้นะเป็นตลาดปลอดสารพิษ แล้วก็มีของกินพื้นบ้านอีกมากมายเลย ตลาดแห่งนี้จะมีความน่าสนใจแค่ไหน เดี๋ยวตามฝนไปดูบรรยากาศพร้อม ๆ กันดีกว่าค่ะ
หลาดสยามถือว่าเป็นตลาดนัดพื้นบ้านของคนเมือง เนื่องจากอยู่ภายในรั้วของสยามนครินทร์ที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองหาดใหญ่ ตลาดแห่งนี้มีของกินให้เลือกซื้อมากมาย ซึ่งเป็นของท้องถิ่น ทั้งอาหาร ขนมหวาน และที่เป็นจุดเด่นของตลาดแห่งนี้ หากสังเกตดีๆ จะเห็นพ่อค้าแม่ค้าใส่ชุดไทย หรือชุดพื้นเมืองมาขายของกัน เพื่อร่วมกันอนุรักษ์ความเป็นไทย ทำให้บรรยากาศภายในตลาดแห่งนี้น่าช็อปน่าชิมมากยิ่งขึ้นค่ะ
ต้องขอชื่นชมพ่อค้าแม่ค้าทุกคนนะคะที่อยู่ในตลาดแห่งนี้ ที่ได้ร่วมใจกันอนุรักษ์และก็เข้าใจในวิถีชุมชนของไทยนะคะซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ย เรื่องนี้มันได้สูญหายไปในหลาย ๆ รุ่นแล้ว ตอนนี้คนรุ่นใหม่ได้กลับเอามาพลิกกลับเอามาใช้ในพื้นที่ในจังหวัดสงขลาแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งเรา แต่งกายแบบไทยแล้วก็ทำอาหารแบบไทย วิถีพอเพียงหิ้วตะกร้า แล้วก็เป็นการช่วยลดโลกร้อนด้วยค่ะ
หลาดสยามเป็นตลาดที่จำหน่ายผักปลอดสารพิษที่มาจาก 16 อำเภอของจังหวัดสงขลา ซึ่งผักที่นำมาจำหน่ายที่นี่จะต้องได้รับการคัดกรองว่าปลอดสารพิษ จึงจะนำมาจำหน่ายได้ นอกจากนั้นก็ยังมีการลงพื้นที่เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกผักปลอดสารพิษอย่างถูกวิธีอีกด้วย
โดยทางสถานวิจัยท่องเที่ยวเชิงนิเวศพื้นที่ภาคใต้แบบบูรณาการเนี่ยได้เข้าไปส่งเสริมให้กับชาวบ้านทำเกษตรแบบปลอดภัย แล้วก็ปลอดสารพิษนะคะ หมายความว่าก็คือว่าไม่ต้องไปห่วงความสวยงามของสินค้า แต่ให้ใส่ใจกับสุขภาพของผู้บริโภคเป็นสำคัญนะคะ
ของดีในหลาดสยามยังมีอีกเยอะค่ะคุณผู้ชม โดยเฉพาะลอดช่องกะลาที่ทำสดใหม่ทุกวัน ถือว่าหาทานยากแล้วในปัจจุบัน เพราะส่วนใหญ่จะซื้อลอดช่องสำเร็จมาจากตลาด แต่สำหรับร้านนี้เลือกที่จะทำลอดช่องกะลาที่เคยมีในสมัยก่อน เพราะอยากให้ลูกค้าได้ลิ้มลองรสชาติของลอดช่องสูตรโบราณ
เนื่องจากว่ามันมีโครงการหลาย ๆ อย่างเพื่อสุขภาพเข้ามาค่ะ ก็เลยอยากที่จะทำลอดช่องที่กินแล้ว ให้ทุกคนที่ทานแล้วรู้สึกว่าสดชื่น จริง ๆ แล้วลอดช่องจะให้สดชื่นมันต้องกะทิบวกกับน้ำตาล แล้วก็ต้องตั้งไฟหน่อยๆฮะแล้วมันจะหอม นั่นคือลอดช่องก็เลยคิดว่าถ้าลอดช่องให้อร่อยมันต้องลอดตัวลอดช่องต้องออกมาจากกะลาฮะ ลอดช่องมันจะเหนียวแล้วนุ่มแล้วหอมด้วยใบเตยค่ะเพราะลอดช่องกะลาไม่มีใส่สารกันบูดไม่ใส่สีค่ะสีที่ใช้คือใบเตยหอมอย่างเดียว
ฟังอย่างเดียวยังนึกภาพไม่ออกนะคะ ก็เลยให้เจ้าของร้านสาธิตวิธีการทำให้ดูซะเลย เริ่มจากใส่แป้งลงไปในหม้อ เทน้ำปูนใสลงไป ตามด้วยน้ำใบเตยหอมที่คั้นเอง และก็คนเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน หลังจากนั้นนำมาตั้งไฟอ่อนๆ แล้วก็คนไปเรื่อยๆ ซึ่งขั้นตอนนี้หลายๆ คนได้มีโอกาสมาช่วยกันคนแป้งลอดช่องนะคะ คนไปก็ส่ายสะเอวไป สนุกสนานกันใหญ่เลยค่ะ เมื่อคนได้ที่แล้วก็นำแป้งมาเทใส่ในกะลาที่มีรูเล็กๆ ใช้ทัพพีกดทับลงไป ก็จะได้เป็นเส้นเล็กๆ แบบนี้ ลงไปแช่ในน้ำเย็น ก็จะทำให้ได้เส้นที่มีความเหนียวและนุ่มพร้อมรับประทาน ซึ่งต้องขอบอกเลยนะคะว่าการทานลอดช่องให้อร่อย ต้องซดจากกะลาเท่านั้น ซึ่งขณะที่กำลังจะซดลอดช่องกัน ทางผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาผ่านมาพอดี ก็เลยชวนกันซดลอดช่อง ชิมรสที่หอมหวานแบบโบราณกันเลย ใครมีโอกาสไปเที่ยวหาดใหญ่ก็สามารถแวะไปเดินหลาดสยามกันได้ ที่สยามนครินทร์ถนนเพชรเกษมอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เปิดเฉพาะวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาเท่านั้น หากไปช้าแล้วก็ลอดช่องกะลาหมด อดซด อดชิมนะคะ อุบลรัตน์ นวลเนียมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน